สนับสนุนโดย True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News นะครับ Inside เจาะข่าวค่ำนะครับ คืนนี้อยู่กับโบทสิริโรจน์นะฮะ ฝากคุณผู้ชมนะฮะ สแกน QR Code ครับ ที่เห็นด้านล่างนี้เหมือนเดิมเลยนะฮะ เพื่อรับข่าวบันเทิงผ่านทาง SMS ได้เหมือนเดิม และติดตามเราสดๆ ผ่านทาง TrueVisions Now ในแอปพลิเคชัน True ID ครับ และทุกแพลตฟอร์มตรงนี้ฮะ Facebook นะครับ Line Instagram YouTube TikTok Twitter เข้าไปติดตาม Follow กันนะฮะ เพื่อติดตามข่าวบันเทิงแบบนี้นะครับ มาดูที่เรื่องแรกกันเลยนะฮะสำหรับคุณปุ้มปุ้ยขออภัยนะฮะ พรรณทิพานั่นเอง คุณแม่สาวสุดแซ่บคนนี้ ก่อนหน้านี้อย่างที่เราได้ทราบกันเนาะว่ามีการปิดหน้าน้องไซอันบลูเนี่ยมานานกว่า 1 ปี ล่าสุดเธอยอมเปิดแล้ว เราไปดูสาเหตุกันว่าเป็นเพราะอะไรครับ มาถึงก็เพี้ยนเลย <laughs> คุณแม่สุดแซ่บครับ ปุ้มปุ้ย พรรณทิพาครับ จะยอมใจอ่อนเปิดหน้าลูกชายน้องไซอันบลูวัย1 ขวบออกสื่อ และลงในโซเชียลแฟนๆได้เห็นสักทีนะหลังจากที่ปิดหน้ามันนานมากครับ ก็ยังไม่วายครับโดนชาวเน็ตเนี่ยแซะไม่เลิกนะ หลายคนบอกว่าทำไมยอมเปิดเร็วอ่ะลูกพูดได้แล้วหรอ บางรายก็บอกว่าทนกระแสสังคมเรียกร้องไม่ไหวและสี่อะไรแบบนี้นะครับ ล่าสุดครับปุ้มปุ้ยครับได้ออกมาเปิดใจโดยเคลียร์ถึงสาเหตุที่ยอมเปิดหน้าลูกว่า การเปิดหน้านั้นไม่ได้เกี่ยวกับว่าสังคมเป็นยังไง แต่ว่าตอนที่เราปิดเหมือนเป็นการเรียนรู้ให้แบบความ private ความส่วนตัวกับเขา จะได้ไม่ต้องมาเจอแบบที่เราเจอแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับ แต่พอน้องอายุได้1 ขวบเนี่ยเราเริ่มพาไปเตรียมอนุบาล ก็จะต้องถ่ายรูปติดหน้าบอร์ด เราก็ไม่สะดวกถ่ายเพื่อไปติด เขาก็ไม่มีรูปไปติดเหมือนคนอื่น พอถึงเทศกาลต่างๆ โรงเรียนก็มีกิจกรรมให้ทำมากมายไปแปะตรงบอร์ด มีการนำรูปไปติดพร้อมผลงานของเขา เราก็เลยลองให้ติดดู พอให้ติดก็มีคนถ่ายรูปน้องไป หรือไปตามห้างก็เรียกว่าถูกแอบถ่ายอยู่ดี เราเลยรู้สึกว่าถ้าคนอื่นจะแอบถ่ายแบบนี้เนี่ยสู้เราถ่ายเอง ลงเองดีกว่า จบปัญหา แล้วเวลาพาลูกไปห้าง กวินจะได้ไม่ต้องคอยประสาทเสียบอกคนอื่นว่าขอโทษนะครับ ไม่ให้ถ่ายรูปน้อง บางทีมันก็ลบกับความรู้สึกเหมือนกัน ขณะที่กวินดูวาลนะฮะก็เผยว่าณวันนี้พร้อมที่จะเปิดแล้วมันแฮปปี้ครับ แต่จำได้เลยนะวันที่เปิดหน้าออกมาโอ้โหหลายๆคนนะเข้าไปคอมเมนต์กันว่าลูกน่ารักมากๆ หน้าตาเรียกว่าโอ้โหหล่อเหลามากๆเลยนะครับแต่ก็ไม่เห็นนะพูดจริงไม่ค่อยเห็นว่าใครเข้าไปแซะเท่าไหร่นะน้อยมากๆนะครับมาที่เรื่องต่อมานะฮะสำหรับศิลปินสาวสุดแซ่บอย่างกระแต อาร์สยามกันบ้างครับกับท่าแหกกีพีระมิดของเธอนะฮะก็มีกระแสเรียกว่าดราม่าในโลกโซเชียลบอกว่ามันเป็นสิ่งที่สมควรแล้วหรือเปล่าในการเต้นแบบนั้นนะครับรวมถึงเธอจะมาเล่านะฮะอดีตที่เธอเคยเหมือนกับว่าเกือบตายจากเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นถึง 3 ครั้งครับ เดี๋ยวเล่าย้อนให้ฟังกันว่าเป็นยังไงนะฮะนาทีนี้ครับต้องยกให้เธอก่อนเลยฮะกระแต อาร์สยามก็ได้สร้างความฮือฮาไม่หยุดกับท่าแหกกีพีระมิดนะฮะจนกลายเป็นไวรัลครับในโลกโซเชียลเสียงชมก็มีนะเสียงวิจารณ์ก็เรียกว่ามากมายจริงๆฮะยอมรับเลยว่าตนเองเนี่ยเป็นคนทำอะไรสุดนะครับและ no สน no care ครับคำวิจารณ์ก็ไม่สนใจเท่าไหร่นะฮะพร้อมเข้าใจคนที่ดราม่าด้วยอาจจะมีปมในใจเธอบอกแบบนี้พร้อมเผยเรื่องสุดเซอร์ไพรส์ครับอีก2ปีเธอแต่งแน่นะครับแล้วก็อยากมีลูกแฝดรวมไปถึงเล่าเรื่องเสียน้ำตาหนีตายจากโดยการถูกวางระเบิดถึง3ลูกติดนะครับเดี๋ยวเธอเล่าให้ฟังนะบอกว่าคือไปคอนเสิร์ตที่หาดใหญ่ประมาณ10กว่าปีที่แล้วเนี่ยเธอตกใจมากๆอันนั้นทำให้เปลี่ยนชีวิตเข้าธรรมะว่าเราจะตายวันไหนเราร้องเพลงอยู่ดีๆบึ้มมีเสียงระเบิดนะเราลืมสเปรย์ก็เลยบอกให้คุณแม่เนี่ยลงไปซื้อไม่ถึง5นาทีครับได้ยินเสียงระเบิด และจากนั้นครับเธอโทรหาแม่เนี่ยไม่ติดนะตอนนั้นคิดในใจเลยว่าตายแล้วทำแม่ตายแน่ๆร้องไห้ทุกคนก็วิ่งหนีเพราะระเบิดถึง3รอบก็กะจะว่าถล่มตึกกันอะไรประมาณนั้นนะครับก็เรียกว่าไปรอตรงสระน้ำ4ชั่วโมงเพื่อรอให้กู้ภัยเนี่ยมาช่วยพอนึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยเธอเองก็ยังจะร้องไห้อยู่นะมันเหมือนในหนังว่าเราจะตายไหมเราหนีมาตรงทางหนีไฟมีคนนอนหมดสติกระต่ายบอกว่าไม่ไหวแล้วเราก็พยุงเขาไปจนถึงชั้นล่างเปิดประตูออกไปสิ่งที่เจอคือเจอคุณแม่อยู่หน้าประตูแล้วก็วิ่งกอดกันชีวิตก็เลยเปลี่ยนนะฮะวันนั้นก็ทำให้เราตื่นทำให้เราอยากอยู่กับปัจจุบันเธอเลยบอกว่าอยากจะทำอะไรตอนนี้ก็ทำเลยครับ ก็ดีแล้วเธอมีผลงานแซ่บๆนะฮะสวยๆให้เราได้ดูกันได้เสพกันนะฮะก็เป็นกำลังใจสนับสนุนให้เธอทำผลงานดีๆต่อไปนะครับมาที่ทางด้านอีกหนึ่งครอบครัวนะฮะสำหรับพุทธดีเจพุฒนั่นเองฮะแล้วก็คุณแม่จุ๋ย วรัทยาครับก็เรียกพาน้องพีเจในวัย4เดือนเนี่ยไปเที่ยวทะเลครั้งแรกนะเอาเท้าเนี่ยไปจุ่มทะเลรุ่นแฟนคลับเนี่ยก็บอกว่าน้องพีเจตอนนี้เนี่ยหล่อมากๆเลยนะครับ โอ้4เดือนนี่ว่าฉายแววความหล่อมาแล้วนะครับ4เดือนครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพุฒ พุฒิชัยครับหรือดีเจพุฒเนี่ยฮะแล้วก็ภรรยาสาวอย่างจุ๋ย วรัทยาครับซึ่งหนุ่มพุฒก็ได้ออกมาแชร์ภาพโมเมนต์น่ารักของพี่เจในวัย4เดือนเรียกได้ว่าโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะฮะด้านสาวจุ๋ยครับได้โพสต์ภาพ Instagram ส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่าพี่เจในวัย4เดือนไปเยี่ยมคุณตาคุณยายไปจุ่มทะเลครั้งแรกครับผมอย่างที่เห็นยิ้มหัวเราะจนพลังหมดจบด้วยเติมนมแม่ริมเลครับต่อมาด้านสาวจุ๋ยก็ได้โพสต์วิดีโอลูกชายและใส่แคปชั่นว่าน้องพี่เจในวัย4เดือนหนักประมาณ 8.2 โล สูง 68 เซนครับ ตัวจริงเนี่ยยังตัวแค่นี้ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนะ แต่ว่าทำไมในคลิปเนี่ยดูเป็นหนุ่มจังเลยนะครับ แม่ใจหายนะ หนูดูโตไวจังเลย คงเป็นเพราะว่าต้องตัดผมแหละเนาะเลยเหมือนเด็กโต แต่ใดๆ คือตอนนี้นั่งคุยกับแม่ตอนปั๊มนมได้แล้ว นอกจากนี้ครับยังมีการแชร์ภาพนะฮะที่เต้ยพงศกรเนี่ยนำทองไปมอบเป็นของขวัญต้อนรับหลานชายคนนี้ด้วย โดยใส่แคปชั่นว่ามาช้าแต่มานะนาเต้ยจะมาหลายรอบแล้วแต่ไม่ตรงกันสักทีขอบคุณครอบครัวเมตตาริกานนท์มากๆเลยนะครับพีเจได้ทองด้วยชอบไม่ชอบดูได้จากรูปสุดท้ายให้แล้วห้ามเอาคืนนะครับอยู่กับน้าเต้ยเนี่ยร่าเริงจริงเชียวรูปน่ารักมากครับผมเรียกว่าน้องพีเจเนี่ยอายุเพียงแค่4 เดือนฮะแต่ความหล่อเหลาเต็มแม็กซ์จริงๆละลายใจสาวๆจนต้องขอสมัครเป็น FC กันเพียบเลย โอ้โห ถ้าดูในคลิปนะ หน้าตาแบบว่าหล่อเหลาเกาหลีใต้มากๆนะ ผมยาวก็อย่างที่บอกต้องตัดผมมันจะดูเด็กลงนะฮะ มาที่เรื่องต่อมาฮะสำหรับโปรเจกต์นะฮะของ New Country ครับ 6 ศิลปินนะไปมอบเสียงหัวเราะ ความสุข ดนตรีสดแสดงสดๆเลยให้คุณตาคุณยายที่บ้านพักบางแคเนี่ยได้ดูกันครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา New Country สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
นุครับ
เอ็มโบครับ
กิ๊กค่ะ มัตซี่ค่ะ
กีตาร์ครับ ตินตินครับ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเรานะคะก็มาร้องเพลงมอบความสุขนะคะ ให้กับคุณตาคุณยายที่บ้านพักคนชราบ้านบางแคค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลย
ก็อยากจะมามอบความสุขให้กับคุณตาคุณยายนะครับอยากให้วันนี้คุณตาคุณยายมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มกลับไปนะครับ
ใช
วันนี้พวกเราตั้ง่ใจมากๆแล้วก็เตรียมเพลงพิเศษมากันด้วยครับ
ใช่ครับซึ่งเป็นเพลงที่คุณตาคุณยายขอกันเข้ามาด้วยใช่ไหม โดนัทใช่ไหมฮะ ใช่เลยฮะผมจะร้องเพลงโดนัทเป็นเพลงแรกให้คุณตาเลยครับผม พร้อมกันหรือยังครับพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงตบมือสักหนึ่งทีได้ไหมครับ ขอให้ทุกคนนะครับ อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงนะครับและที่สำคัญขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาสนุกกับพวกเราในวันนี้นะครับผมพวกเรา New Country ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มีโอกาสได้เจอกันอีกนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเรา New Country นะคะก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการแบบว่าส่งมอบความสุขให้กับคุณตาคุณยายที่บ้านบางแคค่ะ
ได้มาทำกิจกรรมดีๆนะครับ ได้แบบ ร้องเพลงเล่นดนตรีนะฮะแล้วก็ได้รดน้ำดำหัวได้ทำบุญด้วยนะครับ วันนี้ก็เรียกว่าสุดยอดมากเลยครับ
วันสงกรานต์นี้นะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ทั้งคุณตาคุณยายแล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆในวันสงกรานต์นะคะ แล้วก็ถ้าเดินทางกลับบ้านเนี่ยก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะฮะที่ 6 ศิลปิน New Country เนี่ยมอบให้คุณตาคุณยายก็ขอให้ทุกท่านนะสุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็คุณผู้ชมทุกคนที่ดู True Insight ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับ มาที่เรื่องต่อมานะฮะสำหรับคู่รักที่เรียกว่าบ่มความรักมาประมาณสัก 2 ปีแล้ว Millie Bobby Brown และก็เจค Jon Bon Jovi นั่นเองครับล่าสุดได้มีประกาศทาง Instagram ส่วนตัวครับว่าทั้งคู่เนี่ยเตรียมที่จะมั่นหมายกันแล้ว ซึ่งก็แฟนคลับก็มี 2 เสียงนะ2ฝั่งเลยฝั่งหนึ่งบอกเห็นด้วย อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าไม่เห็นด้วยเพราะว่าอายุเพียงแค่ 19 กับ 20 เท่านั้นครับ บ่มรักกันมา 2 ปีครับตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะครับ ล่าสุดครับคู่รักวัยทีนคนดังแห่งฝั่งฮอลลีวูดครับอย่าง Millie Bobby Brown แห่งซีรีส์ Stranger Things และก็หนัง Enola Holmes นะครับวัย 19 ปี กับเจค Jon Bon Jovi ครับนักแสดงรุ่นพี่และก็ลูกชายวัย 20 ปีของ Jon Bon Jovi นักร้องนำร็อกแบนด์นะฮะอย่าง Bon Jovi ที่แฟนๆในไทยเนี่ยคุ้นชื่อเป็นอย่างดีครับทั้งคู่เนี่ยได้ประกาศมั่นหมายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยโพสต์แจ้งข่าวใน IG ของฝ่ายหญิงครับระบุกันว่ารักกันมา 3 หน้าร้อนหรือว่า 3 ซัมเมอร์แล้วนะที่รัก และฉันก็อยากจะรักกับคุณไปตลอดทุกหน้าร้อนกันไปเลย ขณะที่ฝ่ายชายเองครับก็โพสต์ภาพคู่พร้อมกับบอกว่าตลอดไปหรือว่า forever นั่นเองครับ โพสต์นี้นะฮะก็ของ Millie Bobby Brown ครับทำยอดไลค์นะฮะเกือบ 5 ล้านครั้งครับในเวลา 3 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ขณะเดียวกันก็มีอีกหลายคอมเมนต์ครับและก็ความเห็นของชาวเน็ตที่มองว่าทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจที่จะมั่นหมายเตรียมสละโสดกันเร็วเกินไป เพราะฝ่ายหญิงครับเพิ่งอายุเพียงแค่ 19 ปีเต็มเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะส่วนฝ่ายชายเองก็อายุเพียงแค่ 20 ปีครับ แต่อีกหลายคอมเมนต์นะก็มองว่าถ้ามองจากประสบการณ์การทำงานในวงการมาร่วม 10 ปี ตั้งแต่อายุยังน้อยของพวกเขาทั้งสองคนนะฮะ แม้ว่าอายุจะยังไม่ถึง 20 ปี แต่วุฒิภาวะของเธอเนี่ยน่าจะเกินวัยไปค่อนข้างมากแล้วล่ะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ